สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายครับรถ Ford นะครับประจำศูนย์ Ford พระประแดงนะครับเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับ วันนี้นะครับก๊อฟก็จะมานำเสนอนะครับเป็น Ford Ranger นะครับ Cab เอ็กซ์ แอล Passport นะครับราคาจะจำหน่าย หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับเดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง เริ่มจากที่ข้างหน้านะครับลูกค้าเลือกใส่นะครับสกู๊ปนะครับเป็นสกู๊ปทรงสูงนะครับเลือกเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีดำเงาตัด ด้วยสีดำด้านนะครับนี่แบบนี้เลย ทรงนี้ก็ จะมีความสูงนะครับ กระเถิบลงมานะครับ อะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับสีแดงนะครับพร้อมเปลี่ยนนะครับตัวกระจังหน้านะครับเป็น Ford นะครับลูกค้าเลือกตัวหนังสือสีดำด้านนะครับนี่เป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับ ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับ กระเถิบมาที่ด้านข้างนะครับก็ซุ้มล้อนะครับแบบมีหมุดนะครับขนาดหกนิ้วนะครับสีดำด้านนะครับ หมุดตัวนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับเราเจาะแค่ตัวซุ้มนะครับ ลูกค้าชอบแบบมีหมุดไม่มีหมุดแจ้งได้นะครับ กระเถิบมาที่ล้อแม็กนะครับก็เป็นล้อแม็กนะครับของ Oasis นะครับเป็นล้อแม็กออฟโรดนะครับขนาดสิบหกนิ้วนะครับพร้อมยาง Monster เอ ที สาม ติดตั้งนะครับราวหลังคานะครับเป็นสีดำด้านกันสาดเข้ารูปสี่ชิ้นนะครับเบ้ารองมือเปิดนะครับแล้วก็สติกเกอร์กราฟิกนะครับคำว่า Ranger นะครับนี่ นี่ลูกค้าก็ออกแบบนะครับเลือกแบบได้นะครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวของ Outlander หมวกสติกเกอร์สวยจริงๆนะครับคันนี้ มาที่ท้ายรถนะครับก็ ครอบไฟท้ายนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับเบ้ารองมือเปิดนะครับทรงดาบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกันชนท้ายนะครับของ Cab เอ็กซ์ แอล Passport นะครับตัว cab จะมีกันชนท้ายมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นสี่ประตูไม่มีมานะ ลูกค้าเลือกแบบสติกเกอร์นะครับสีสติกเกอร์ได้แบบ ตัดกับรถสีดำมากๆนะครับทำให้มีความโดดเด่นมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์หรือล้อแม็กนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสอบถามโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger นะครับ Ford Everest นะครับสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกับก๊อฟนะครับที่เบอร์ที่ก๊อฟขึ้นไว้ที่ข้างล่างนะครับ ยังไงนะครับก๊อฟรบกวนนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าก๊อฟจะนำรถ Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ